ทสมัมมังโพชังคะปริตัง โคจังโคสติสังฆโตมะมมานังวิเชโยตถาวิริยมปิติปัสสตทิปจังกัจจตาทัปเรสัมาทุเพขปูจังฆาสัตเตนเตสัพพทัสสินามุนิณาสัมมาทัคฆาตาภาวิตาภูริ กตาสังวัตตันติอภินญายะนิพพานายะจะโพธิญาเอเตนะสัจจวัจเจนะโสติเตโหตุสัพพทาเอกัสสมิงสมเยนาโทโมคันลานันจะกัสสปังคิลานเนทุกขิเติสวาโพจังเกสต

สัมโพธิตวายจะอาพาทามภาวุทัสิทานโสอเอเตนสันจวัเจนโสติเตโหตุสาพธาปหินาเตจะอาพาธาตินนันนำพิมเฮสินมักคาหะตะิเรสาวัปตานุปติธรรมะตา